ก็ทักทายแฟนคลับ เอฟ ซี ศาสตราบนโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ไร่ใต้พิบูลมังสาหารนะครับ แผ่นใหญ่ๆงาน Jinko นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์จำนวน สี่ แผงเลยนะครับ ขึ้นแผงกันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอดูบ่อบาดาลนะครับบ่อบาดาลตัวนี้เป็น อ่าน่าจะ หก นิ้วนะครับ สี่สิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะลงแฮนดูโร หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ สองแรง สองนิ้ว สิบหก คิวนะครับตัวนี้ นี่ตัวแผ่น ตอนนี้เป็น สี่เจ็ดห้า นะครับ เทียวันจากค่ายกินโกะเลยนะครับ กินโกะเลย นี่นะครับกินโกะนะครับ แท้นะครับ ตัวปั๊มนะครับนี่ ตัวใหญ่นะครับ ตัวอ้วนนะครับ เป็น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ เราจะลง แปด ท่อนเนี่ย สองนิ้วเราเตรียมท่อ เอส ซี จี นะครับ แปดจุดห้า ไว้เรียบร้อย เดี๋ยวชมน้ำพร้อมกันนะครับ นี่นะครับขึ้นเปิดปั๊มเลยนะครับ สองนิ้วพุ่งๆนะครับ สองนิ้วพุ่งๆ อันนี้เป็นน้ำแรกนะครับ ที่เราเพิ่งเปิดจากบ่อนะครับ ตั้งแต่เจาะบาดาลมานะครับ ระดับปั๊มอยู่ที่ สามสิบสอง เมตรเนี่ยตอนนี้ ก็ยังขุ่นอยู่นิดนึงนะครับขุ่นอยู่นิดนึง รอบเครื่องอ่ะเท่าไหร่ รอบเครื่องอยู่ที่ สามพันสองร้อย นะครับ ก็ถือว่า สูงพอสมควรนะครับ ปล่อยลงนี่แล้วเนาะ ต้องดูยาวๆ หันตามกับจักชั่วโมงนึงยังมั่นใจ กินข้าวเลยนะ หาข้าวกินนะ อ๋อ เดี๋ยวเราเปิดยาวๆนะครับ เดี๋ยวเปิดยาวๆ น้ำขุ่นขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็บ่อใหม่นะครับ บ่อใหม่ต้องใช้เวลานะครับ ไล่น้ำไล่ตะกอนในบ่อนะครับออกไล่ปูนออก ติดตามนะครับ เราอยู่นี่ทั้งวันนะครับ
มันนั้นเว้ารอแดะเว้ย ว่าก็เจาะลงไว้นั่นแหละ เฮาถามแนวนึงคันว่าว่าต้องสิเจาะ ต้องว่าสิเจาะ
นี่เราเปิดทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับ น้ำก็ไหลนี่เป็นคลองไปที่ต้นกล้วยแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ นี่นะครับน้ำก็ยังเต็มนะครับท่อสองนิ้วยังเต็มเลยนะครับ ค่อยบ้างเบาบ้างนะครับตามสภาวะแสงแดดนะครับเพราะว่าเราใช้แสงแดดเป็นพลังงานนะครับ นะครับ เต็มเต็มเนาะสองนิ้วก็ยังเต็มดี มาดูน้ำกันต่อนะครับตอนนี้เราก็เก็บ งานฝาบ่องานปั๊มนะครับงานสายไฟท่อร้อยสายกันนะครับแล้วก็เปิดเช็คกันอีกทีนึงนะครับความแรงก็ยังต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องได้นี่เลยนะครับ ท่อสองนิ้วนะครับท่อสองนิ้วใหญ่นะครับตัวนี้ใหญ่ มาดูใกล้ๆนะครับ เป็นไทเกอร์นะครับไทเกอร์ของตาเสือนะครับสองนิ้ว เส้นสีเหลืองนี้ก็ฝังสายไฟนะครับ สุดยอดแล้วนะครับน้ำแรง ตอนนี้น้ำก็ใสสวยแล้วนะครับใสปิ้งเลย นี่ ใสสวยนะครับ หลังจากเราทดสอบมาพักใหญ่นะครับหลายชั่วโมงน้ำนิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับท่อสองนิ้ว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับที่อ่า ไร่ใต้พิบูลมังสาหารก็เป็น เอฟ ซี จากช่อง YouTube นะครับก็ดูติดตามจากช่อง YouTube แล้วก็โทรสั่งเข้ามาติดตั้งนะครับไม่ไม่ได้ไปที่ร้านไม่ได้เห็นหน้ากันนะครับวันนี้ เพิ่งมาเห็นกันที่หน้างานวันนี้เลยนะครับน้ำโอเคนะครับน้ำโอเค ไหลได้ดีนะครับแรง ตัวแผ่นตัวนี้เป็นจินโกะ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับ สี่แผงเทียวันนะครับงานติดตั้งก็ กำลังจะแล้วเสร็จนะครับเดี๋ยวก็ เบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้านะครับงานติดตั้งคุณภาพแผงเทียวันปั๊มแฮนดูโลนะครับก็ทักทายเข้ามาประกันงานอยู่สองปีนะครับ โอเคครับ
ข้างหลังมันบ่มี นัดเห็นทีมอยู่บ่
อันนี้คือเมฆบังนะครับ เมฆบัง ก็ออกนะครับ น้ำไหลนะครับ นี่นะครับ เมฆก้อนใหญ่นี้นะครับ ก็ยังได้น้ำนะครับ